สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับ วันเสาร์ที่ สิบ นะครับมิถุนายนเนาะ เมื่อวานนี้ แปดแปด มาซะสามหน่อยนี่ไม่ล็อกเลยเนาะหวยฮานอยเนี่ยไม่ล็อก ไม่น่าเกลียดดูธรรมชาติ ดูเป็นปกติ <laughs> อ่ะ ก็ตามกันต่อเล่นกันต่อไปนะครับสำหรับฮานอยนะครับเด่นวันนี้ก็เหมือนเดิม เมื่อวานมันแปดรัวแล้วก็นัวมากนะครับแปดเท่ากับสาม เด่นนะครับสามแปด มากับสี่ศูนย์เจ็ดเก้าครับสามมาสามแปดครับสามสี่ สามศูนย์ สามเจ็ด สามเก้าระวังแปดแปดไว้อีกนะ <laughs> ชอบเบิ้ลก็จัดไปนะครับอ่าแปดมาแปดสี่ครับแปดศูนย์แปดเจ็ดแปดเก้าหลักร้อยนะครับสองครับ สองสามแปดครับสองสามสี่สองสามศูนย์สองสามเจ็ดสองสามเก้านะครับสองแปดสี่ครับสองแปดศูนย์สองแปดเจ็ดสองแปดเก้านะครับเน้นไปที่สามแปด สามสี่แล้วก็แปดสี่ สามตัวชุดเน้นนะครับสองสามแปด สองสามสี่แล้วก็สองแปดสี่สำหรับแนวทางหวยฮานอย วันเสาร์ที่สิบขอให้โชคดีครับ